สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับข่าว สี่ทุ่มกับช่องโชคดี ดอนยูทูบครับ เป็นข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าครับ จะแนบลิงก์ข่าว เพจไทยคู่ฟ้านี้ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ วันนี้ ห้า พฤษภาคมนะครับ ที่เพจไทยคู่ฟ้าได้ขึ้นข่าวบอกว่า ข่าวดีสำหรับผู้ขับขี่วิน เป็นตัวย่อนะครับ น่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ กระทรวงพลังงานช่วยค่าน้ำมัน วินมอเตอร์ไซค์สามเดือนนะครับ เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมหกห้าผ่านโครงการวินเซฟ ซึ่ง ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างจะต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก จำนวน หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า ราย โดยจะได้รับสิทธิช่วยเหลือค่าน้ำมันไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาระประชาชนจากการปรับขึ้น ค่าโดยสารนะครับ รายละเอียดท่านผู้ชมก็สามารถ กดอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของรัฐบาลครับ จะแนบลิงก์เว็บไซต์ของรัฐบาลไว้ ที่คำอธิบายใต้คลิป ลิงก์แรกจะแนบลิงก์ข่าวนี้ของเพจไทยคู่ฟ้าไว้ นะครับ ลิงก์ที่สองในคำอธิบายใต้คลิปก็จะแนบลิงก์ เพจรัฐบาลไว้ให้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติม มากกว่านี้นะครับ ซึ่ง กระทรวงพลังงานนะครับ ก็ลุยโครงการวินเซฟ วินเนี่ยก็หมายถึงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เซฟก็หมายความว่า save ค่าใช้จ่าย คือรัฐช่วย ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ ค่าโดยสารด้วย โดย ไม่ให้ขยับค่าโดยสารขึ้น คือหมายความว่าช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ให้ ผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปขึ้นค่าโดยสารกับประชาชนนะครับโดยจะช่วยค่าน้ำมันทั้งหมดสามเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์ก็ต้อง ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังด้วยนะครับ เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกมีใบขับขี่ นะ แล้วก็ เป็นผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างตามกฎหมาย ก็ ใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็อัปเดตแอปเป๋าตัง พออัปเดตแอปเป๋าตังแล้วก็กดยืนยันสิทธิ รับสิทธิ์วินเซฟ ที่แอปพลิเคชันที่แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป รับสิทธิ์ค่าน้ำมันกลุ่มเบนซินไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน และไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เริ่มใช้สิทธิ์ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า วิธีการใช้สิทธิ์ก็คล้ายๆกันกับ คนละครึ่งนะครับ คือ วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องเติมเงินของตัวเองเนี่ยเข้าไปในแอปเป๋าตังด้วย เสร็จแล้วเวลาจ่ายก็จ่ายด้วยแอปเป๋าตัง โดยรัฐบาลจะจ่ายช่วยวันละห้าสิบบาท แต่เดือนหนึ่งไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ก็จะจ่ายรัฐบาลจะช่วยสูงสุดวันละสองร้อยห้าสิบบาทเติมน้ำมันทีไร ก็เอาแอปเป๋าตังเนี่ยไปเติม จ่ายจากแอปเป๋าตังนะครับ ท่านเติมเท่าไหร่ก็ช่างก็เติมไปแต่ในการเติมแต่ละวันนั้นรัฐบาลจะช่วยห้าสิบ นะครับ ช่วยห้าสิบแต่ในเดือนหนึ่ง รัฐบาลช่วยไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทก็จะใช้สิทธิ์แบบนี้อยู่สามเดือนก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครั้งแรกแปดพฤษภาคมสำหรับผู้ที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็กดรับสิทธิ์ได้เลยตั้งแต่ห้าพฤษภาคมนะครับวันที่แปดเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังก็ ถ้าท่านเป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์อะไรนะเขาเรียก เป็นผู้ มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะเพราะว่าท่านเป็นผู้ ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างตามกฎหมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ